มาแรง ห้า แฟรนไชส์ใหม่สะดวกทาน สะดวกดื่ม สะดวกซื้อ สะดวกล้างกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฤดูฝนปีนี้สมชื่อกับฤดูฝนจริงๆ ตกหนักกันแบบเช้ามาเย็นมา และทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ แต่ที่น่าเป็นห่วงไม่แพ้กันคือ พ่อค้าแม่ค้าที่ต้องหาวิธีรับมือกับฝนตกหนัก ต้องคิดว่าฝนชุ่มฉ่ำแบบนี้จะออกไปขายของยังไงให้มีเงินเข้ากระเป๋าได้บ้างเว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม เองก็พยายามสรรหาธุรกิจแฟรนไชส์แปลกใหม่น่าสนใจ มาให้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่อาจจะเบื่อฟ้าฝน อยากลองมีธุรกิจที่ขายง่าย ขายดี สามารถลงทุนเริ่มต้นได้ทันที ในเดือนกันยายนนี้เรามี ห้า แฟรนไชส์น่าสนใจ และเหมาะสมกับการเลือกลงทุนในยุคนี้มาฝากกันค่ะ หนึ่ง แพทโบ เฮียอ้วนปิ้งย่างโอกาสดีๆของคนอยากสร้างธุรกิจที่ลงทุนง่ายได้กำไรเร็ว เมื่อแพทโบเฮียอ้วนปิ้งย่างที่มีจุดเด่นคือการสรรหาเมนูสตรีทฟู้ดชื่อดังนำมาอัปเกรดใหม่ โดยสูตรแรกที่นำมาพัฒนาคือสูตรหมูปิ้งชื่อดังตำนาน สามสิบ ปีของหมูปิ้งเฮียอ้วนสีลม ต่อมาก็มีสูตรเด็ดอีกหลากหลายรายการจากสุดยอดสินค้าปิ้งย่างชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็นไก่ย่าง ตับไก่ ไส้อั่ว ไส้กรอกชีส เนื้อย่าง เสือร้องไห้ และอื่นๆอีกมากมาย ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือเลือกแพ็กเกจลงทุนได้ตามต้องการ งบลงทุนตั้งแต่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง หกหมื่นเก้าพัน บาท สิ่งที่จะได้รับคือ สูตรลับของเมนูปิ้งย่างต่างๆ การส่งเสริมด้านการตลาด การฝึกอบรมให้ก่อนเปิดร้าน สอนเทคนิคการขาย อัตรากำไรเฉลี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีกำไรเฉลี่ยต่อวันอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าวันละ หนึ่งพัน บาท ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับทำเลที่เปิดร้าน กลยุทธ์ในการขายของผู้ลงทุนด้วย สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สอง คาเคาโอ้-โกโก้ เดลิเวอรี่ คาเฟ่ การตลาดแบบเดลิเวอรี่คืออีกช่องทางการจำหน่ายที่เหมาะสมกับยุคนี้เป็นอย่างมาก โดยคาเคาโอ้-โกโก้ เดลิเวอรี่ คาเฟ่ มีสินค้าน่าสนใจคือ เครื่องดื่มช็อกโกแลตที่ใช้ผลช็อกโกแลตคุณภาพดี สามารถเลือกลงทุนได้ในแบบ cloud kitchen รับวัตถุดิบจากแบรนด์มาปรุงไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน เหมาะสมกับผู้ที่ต้องการทำงานอยู่บ้าน คนที่ต้องการรายได้เสริม ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน สองหมื่นเก้าร้อย บาท ผู้ลงทุนจะได้รับกำไรจากการจำหน่ายเครื่องดื่ม สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์แปรรูปอื่น ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายปลีก และทางแฟรนไชส์มีการพัฒนาสินค้าใหม่ให้อย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มโอกาสในการขายและให้มีสินค้าที่เป็นทางเลือกแก่ผู้บริโภคได้มากขึ้น สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ หก สาม ห้า สี่ สาม สี่ ห้า หก ห้า ศูนย์ เก้า แปด ห้า ห้า สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม มินิโซ ประเทศไทย บริษัทซิงถ่ายเทรดดิ้งจำกัด ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการจำหน่ายสินค้าภายใต้แบรนด์ มินิโซ เป็นร้านค้าปลีกที่มีต้นทุนต่ำและมีสินค้าหลากหลาย เช่น เครื่องใช้ในครัวเรือน และสินค้าอุปโภคบริโภค รวมทั้งเครื่องสำอาง เครื่องเขียน ของเล่น เครื่องครัว เครื่องใช้ไฟฟ้า และสินค้าอื่นๆอีกมากมาย สินค้าในร้านค้าเน้นคุณภาพดี ดีไซน์สวยงาม แต่ราคาก็ไม่แพง ทุกคนสามารถจับต้องได้ และส่วนใหญ่เป็นสินค้าที่ผลิตจากประเทศจีน ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน หนึ่งแสน บาท ผู้ลงทุนสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องบริหารจัดการเอง เพราะทางบริษัทจะบริหารให้ทั้งหมด ทั้งการคัดเลือกผู้จัดการร้าน การจัดสรรพนักงาน การจัดเตรียมสินค้ารวมถึงการออกแบบร้าน ผู้ลงทุนจะได้ผลตอบแทน สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย และมีทีมบริหารมืออาชีพคอยสนับสนุนให้การลงทุนสามารถขายสินค้าได้มากขึ้น สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองศูนย์ ศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้า สี่ ถูกดีมีมาตรฐาน ถูกดีมีมาตรฐานบริหารงานโดยบริษัททีดีตะวันแดงจำกัด ภายใต้แนวคิดร้านค้าของชุมชน โดยชุมชนเพื่อชุมชน เพื่อยกระดับร้านโชห่วยทั่วประเทศ ให้ทันสมัยด้วยความรู้และเทคโนโลยีการบริหารจัดการร้าน เพื่อให้ร้านค้าสามารถขายได้มีกำไร และเป็นศูนย์กลางทุกความต้องการของชุมชน ทั้งด้านสินค้าและบริการ โดยจัดจำหน่ายสินค้าครอบคลุมครบทุกหมวดหมู่ ทั้งสินค้าอุปโภค บริโภค และมีการให้บริการต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกและตอบโจทย์ทุกความต้องการของชุมชนทุกพื้นที่ โดยถูกดีจะเป็นผู้ลงทุนในส่วนของสินค้าและบริการ รวมถึงระบบการจัดการร้าน มูลค่ารวมกว่า หนึ่ง ล้านบาท ให้แก่ร้านค้าพาร์ทเนอร์ รวมถึงมีบริการจัดส่งสินค้าทุกรายการให้ถึงหน้าร้านสัปดาห์ละ สอง ครั้ง เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนที่เหมาะสมกับยุคนี้เป็นอย่างมาก สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์สอง ศูนย์สองสาม แปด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  ต่อ หนึ่ง ห้า Quick Wash เมื่อรถยนต์เป็นปัจจัยในการดำรงชีวิตที่คนส่วนใหญ่ขาดไม่ได้ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องจึงเติบโตได้อีกมาก ซึ่ง Quick Wash เป็นแฟรนไชส์บริการล้างรถอัตโนมัติที่ช่วยให้ผู้ลงทุนประหยัดเวลาสามารถบริหารจัดการร้านได้ทุกที่ ไม่ต้องกังวลเรื่องของบุคลากร เพราะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการล้างรถนอกจากนี้ยังมีทีมการตลาดที่พร้อมส่งเสริมการลงทุนเป็นอย่างดี สามารถเลือกรูปแบบการลงทุนได้ตามต้องการ ทั้งผู้ที่ต้องการเริ่มกิจการใหม่ หรือคนที่มีธุรกิจคาแคร์อยู่แล้ว แต่ต้องการอัปเกรดและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ปัจจุบันถือว่าเป็นแฟรนไชส์ยอดฮิตที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก มีสาขารวมกว่า สิบเอ็ด แห่ง และพร้อมขยายสาขาทั่วประเทศได้มากขึ้น สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์เก้าสาม หนึ่งเจ็ดแปด สองหกห้าหก ศูนย์เก้าสอง สองแปดหนึ่ง สองเจ็ดเจ็ดหนึ่ง และทั้งหมดนี้คือแฟรนไชส์มาใหม่ประจำเดือนกันยายนที่น่าสนใจ โดยแต่ละแบรนด์ต่างมีจุดเด่นที่น่าสนใจสามารถลงทุนสร้างเป็นธุรกิจได้อย่างดี เริ่มจากแพทโบ เฮียอ้วนปิ้งย่าง มีจุดเด่นที่น่าสนใจ สินค้าขายง่ายขายดี เป็นสินค้าที่ราคาไม่แพง และนำแบรนด์ดังมาอัปเกรดให้ดียิ่งกว่าเดิม การันตีว่าขายดีมีกำไรได้ไม่ยาก และใช้เงินลงทุนไม่สูง เหมาะกับคนที่อยากมีรายได้เพิ่มในยุคนี้ คาเคาโอ้-โกโก้ เดลิเวอรี่ คาเฟ่ มีจุดเด่นที่น่าสนใจคือ รูปแบบของการขายที่เน้น เดลิเวอรี่ และผู้ลงทุนจำหน่ายเครื่องดื่มและสินค้าที่มีคุณภาพได้ โดยไม่ต้องผลิตเอง มีสินค้าพร้อมจัดส่งให้เป็นอย่างดี การลงทุนไม่สูงมาก แต่มีโอกาสสร้างรายได้ที่ดี มินิโซ ประเทศไทย มีจุดเด่นคือ มีการบริหารงานแบบมืออาชีพ ดูแลผู้ลงทุนตั้งแต่เริ่มต้นจนสามารถเปิดร้านได้ มีทีมการตลาดที่พร้อมส่งเสริมผู้ลงทุนอย่างดี ให้ผลตอบแทนแก่ผู้ลงทุนสูง และมีโอกาสในการพัฒนาธุรกิจพร้อมขยายสาขาได้มากขึ้นในอนาคต ถูกดีมีมาตรฐาน มีจุดเด่นที่น่าสนใจ เป็นธุรกิจที่เข้าถึงลูกค้าได้ง่าย มีทีมงานมืออาชีพสนับสนุน ดูแลตั้งแต่การจัดร้าน ออกแบบร้าน จัดวางสินค้า ส่งเสริมด้านการตลาด การฝึกอบรมก่อนเปิดร้าน ทำให้ผู้ลงทุนมั่นใจว่าขายง่าย ขายดี และมีกำไรจากธุรกิจได้มากขึ้น ควิกวอช มีจุดเด่นที่น่าสนใจคือ เป็นธุรกิจบริการที่ตอบโจทย์คนยุคนี้ได้เป็นอย่างมาก พัฒนานำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยให้รับลูกค้าได้มากขึ้น ลดต้นทุนของธุรกิจในด้านบุคลากรได้ มีทีมตลาดส่งเสริมด้านการลงทุนเป็นอย่างดี และมีทีมงานมืออาชีพคอยให้คำปรึกษาเพื่อต่อยอดเติบโตในอนาคต
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ แอดไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ